ครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่กำลัง รับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตาม ทุกๆท่านนะครับ ผมบิ๊กคิงนะครับ จากเพจ รับซื้อขายฝากที่ดินนะครับปราจีนบุรี สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมที่นาแปลงสวยๆเลยนะครับ ที่นาแปลงนี้นะครับ อยู่ อำเภอประจันตคามนะครับผม ตำบล เกาะลอยนะครับ9 ไร่นะครับ แปลงนี้9 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวานะครับ เนี่ยนะครับ ขอบเขตเป็นแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สวยๆเลย นะครับ นี่ อันนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ทางสาธารณประโยชน์ของที่ดินแปลงนี้นะครับ ผม ที่ดินแปลงนี้มีทางเข้าออก2ทางนะครับ ทางนู้นนะครับ เป็นทางฟากนู้นนะครับ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมเข้าที่ดินนะครับ แล้วก็ สำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับ เข้ามาจากถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณ50 เมตรนะครับ แล้วก็ น้ำประปาไฟฟ้าเนี่ยเสาต้นสุดท้ายนะครับ เสาต้นสุดท้ายของที่ดินของ ไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ประมาณ200 เมตรนะครับ ก็คือลูกค้าขอขยายเขตเข้ามาได้เลย เป็นที่นานะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ9 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวานะครับ ขายยกแปลง 1,350,000 บาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ที่สวยนะครับผม แปลงข้างหน้าเนี่ยเขาซื้อไปแล้วนะครับ มีคนซื้อไปแล้วนะครับ เพิ่งจะจองเพิ่งจะ วางเงินมัดจำกันไปนะครับผม เนี่ยนะครับ ส่วนถนน อันนี้เป็นถนนในที่นะครับไม่ใช่เป็นถนนผ่ากลางที่นะครับเป็นถนนในที่ นะครับผม ขอบเขตของที่ดินก็จะอยู่แนวนู้นนะครับ แล้วก็ยิงไป เป็น ก็คือ เดิมเนี่ยเป็นเจ้าของผืนเดียวกันนะครับแต่เขาจะขายนะครับ เป็น2โฉนดนะครับผมแต่แปลงเนี้ยโฉนด9 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวาเนี่ยเป็นโฉนดเดียวนะครับผม แล้วก็แปลงที่เขาขายไปแล้วเนี่ยเป็นแปลง22 ไร่นะครับ ก็คืออันนั้นขายไปเรียบร้อยแล้ว แปลงนี้เนี่ยเหมาะทำโคกหนองนามากเลยนะครับทำสวน ทำโคกหนองนานะครับ สวยเลยอยู่ในชุมชนนะครับไม่เปี่ยวนะครับ ชุมชนนะครับผม แล้วก็อีกฟากหนึ่งเป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับเดินทาง มาจาก นิคม304นะครับ ประมาณ13 กิโลเมตรนะครับ มาจากมีนบุรีนะครับ มาจากมีนบุรีประมาณ110 กิโลเมตรนะครับผม จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ประมาณ130 กม.นะครับ130 กิโลเมตร มาจากชลบุรีนะครับประมาณ120 กิโลเมตรนะครับถึงที่ดินแปลงนี้นะครับคือเข้าออกได้หลายทางนะครับที่ดินแปลงนี้ นะครับผม ก็คือถ้ามาตาม GPS นี่มาถึงที่ดินเลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนส4จ นะครับผม ชุมชนน้ำประปาไฟฟ้าก็เข้าถึงนะครับถนนคอนกรีตก็ลงถนนคอนกรีตมาก็50 เมตรเท่านั้นนะครับผม บรรยากาศดีนะครับเนี่ยลมพัดเย็นสบายเลย เนี่ยทุ่งนาแบบนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับที่ดินแปลงนี้ เนี่ยทำนาปีละครั้งนะครับ เป็นนาปีนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามแอดไลน์เข้ามากันได้เลยนะครับ ไลน์ Kingdom 2534นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0982902645 นะครับ สำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเสนอพื้นที่นะครับเนี่ยให้ดูพื้นที่จริงนะครับ ที่ดินก็ไม่ต่ำกว่าถนนมากครับประมาณ50 เซนนะครับผมน้ำไม่ท่วมนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านที่สนใจมาชมนะครับผม มาชมด้วยตาของตัวเองนะครับ เพราะการซื้อขายที่ดินเนี่ย ต้องมาดูนะครับขอบเขต ดูเอกสารนะครับ สนใจมาชมที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับขอจบการนำเสนอ ที่ดินแปลงนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับ แปลงนี้ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ